ครับสวัสดีครับผมเบนซ์ชัยเวเลสสาขาจังหวัดพังงานะครับ วันนี้ก็มาสวนพี่ ชื่ออะไรนะครับ
รถด้วย
พี่ถวยเนาะ อยากทราบพอดีว่าปุ๋ยที่ว่าใช้ไปเนี่ย รอบที่แล้วกับรอบเนี้ยมันมีความแตกต่างยังไงบ้างครับ กับก่อนใช้กับหลังใช้
ความแตกต่างนะ ก็รู้สึกว่ามันจะได้มันจะออก เยอะกว่านะ
ทลายนี้มันจะออกเยอะกว่าเก่าใช่ไหมครับ
มันจะเยอะกว่าเก่าจากที่เรา ไม่ได้ใส่ มันก็ม
อืมี
บ้างแต่ว่ามันขาดคอเยอะ
อ๋อแสดงว่าช่วงที่ว่ายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเรานี่มันขาดตอเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่
หลังจากที่ใช้ปุ๋ยโอทูไปแล้วเป็นมันมีความเปลี่ยนแปลงยังไงมั่งครับ
มันก็เราสังเกตว่ามันจะมีไอ้ดอกตัวเมียเยอะกว่า
อ๋อ
แต่ว่ามันก็ยังใช่
จากคือแต่ก่อนพูดจะเยอะ พอตอนนี้ก็พอตั้งแต่ใส่ปุ๋ยเม็ดโอทูไปเมียจะเยอะ
พูดเยอะตรงนี้ก็ ก็เลย
อ๋อดอกเมียขึ้นใช่ไหม
ต้องสั่งเพิ่มเป็นรอบสองรอบสาม
อ๋อ โอเคเลยครับ
นะ
เดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยว
เดี๋ยวดูจะมาชมสวนหน่อยนะครับ
ครับ นี่ตอนนี้ยังออกลูกเลย
ต้นไหนครับ
นี่ไอ้ส้มควายนี่ออกดอกเลยนะ
อ๋อ เอาแสดงว่าแต่ก่อนไม่เคยออกลูกเลยเหรอ
ไม่เคยนี่เพิ่งออกทีแรก
อ๋ออันนี้เอาปุ๋ยน้ำมาฉีดด้วยไหมครับ
อันนี้เอาไอ้ไป
ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดปุ๋ยเม็ดใส่เลยใช่ไหม
เอาปุ๋ยเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆ
อ๋อ
เนี่ยได้เห็นลูกไหม
โอ้ออกลูกแล้ว
เนี่ยออกดอกเพียบเลยนะ
อ๋อ
นู่นลูกไหน
แสดงว่าไม่ใช่เฉพาะปาล์มกับยางใช่ไหมที่ได้ผลเนาะ
ใช่ใช่ใช่ที่อยู่ใกล้ๆนี้ก็คือ
จะได้ผลได้กินไปด้วยเลย
ได้กินไปด้วยเลย
โอ้แต่ทลายใหญ่มากเลยนะครับพี่
ใบใหญ่มากเลยอะ
ออก
อืม นี่มาดูตรงนี้นะ
โอ้
ได้เลยแหละ
ใช้ได้เลยนะ
โอ้
ปีที่แล้วได้กี่ตันนะปีนี้ได้แทงแล้วใช่ไหมครับไอ้ที่ว่าหลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้ว
หลังจากใส่ปุ๋ยไปแล้ว
ครับ
เรา
มันมีความเปลี่ยนแปลงไหมมันเพิ่มไหม
มันได้แทงไหมเพราะว่า ตอนนี้เราให้เขาอยู่
อ๋อโอเค
เราไม่ได้เอาเองก็
ครับครับ
ให้เขาจะดู
อืม
กระไหลใหญ่มากเลยนะ
อืม
นี่คือเป็นความอะไรที่เราตั้งใจมาอยู่นี่เราก็
อืมครับผม
แต่ว่า ของเราเราก็ต้องบำรุงมันอยู่เรื่อยใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
โอเค
ครับมันก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม